สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับเอามีดปลายแหลมหรือว่ามีดอะไรแล้วแต่นะครับเวลาใช้ไปนานๆแล้วก็หมดความคมนะครับเดี๋ยวผมจะ เฉือนกระดาษให้ดูนะครับ นี่ครับเนี่ยมันมัน แบบมันไม่ค่อยคมเนี่ยเฉือนแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยมันมันไม่คมนะครับ เอาวันนี้ผมมีวิธีการ ลับมีดเนี่ยโดยไม่ต้องใช้หินลับมีดนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมใช้อะไรไปดูกันเลยครับ อันนี้ครับอุปกรณ์ของเรา ก็คือ โอ่งนะครับโอ่งมังกรอ่าเดี๋ยวผมจะรับ รับให้ดูนะครับโอ่งมังกรเนี่ยเราก็รับด้วยเอ่อ ปากโอ่งนะครับ นี่ครับ รับถูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็รับ ซ้ายทีขวาทีนะครับ คมคมแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวถูอีกแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเฉือนกระดาษดูนะครับ อ่ะเมื่อกี้มันเฉือนแบบเออไม่ค่อยคมนะครับอ่านี่เราลองดูใหม่ นี่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ คมกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย เห็นไหมครับเมื่อกี้มันแบบไม่ค่อยจะคม อ่ะผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับเพราะว่าเอ่อบางทีอ่ะเราอาจจะ ไม่มีหิน บางทีเราอาจจะไปพอดีไปทำอะไรแล้วมีดมันปื้นพอดีนะครับแล้วมีโอ่งโอ่งมังกรแบบเนี้ยเราก็รับได้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ